ผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 ขอกล่าวถึงกิ่งกาชาดอำเภอสัตหีบโดยสังเขป กิ่งกาชาดอำเภอสัตหีบได้รับอนุมัติให้ตั้งกิ่งกาชาด จากสภากาชาดไทยเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2519 ปัจจุบันมีอายุ 48 ปี มีสมาชิกรวมทั้งสิ้น 290 คน เนื่องจากในพื้นที่อำเภอสัตหีบมีจุดการวิจัยการเรื่องนี้อยู่ในส่วนหนึ่งแล้ว ผู้ที่มา
การเหล่ากาชาดของสัตหีบแล้วก็ของที่มาจากจังหวัดนะครับนายกเหล่ากาชาดแล้วก็ ผู้เกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ จังหวัดนะครับร่วมกับ กาชาดจังหวัดในการออกเยี่ยมเยียนพี่น้องใน อำเภอต่างๆทั้ง11อำเภอซึ่ง สัตหีบก็เป็นอำเภอที่6ที่7แล้วนะเดี๋ยวเช้านี้สัตหีบ บ่ายก็จะไปที่บางละมุงนะครับทางองค์การช่วยเหลือ ผู้ด้อยโอกาสกับผู้ยากไร้ ผู้เหมาะสมแต่ที่อยู่ สัตหีบเหมือนจะเป็นเมืองข้าราชการเก่า มีผู้ที่ต้องการวีลแชร์11คัน11คันบางที่25บ้าง30บ้างแล้วแต่ วีลแชร์เนี่ยจริงๆแล้ว หลายท่านที่ได้เนี่ย บางคนน้ำตาไหลนะเพราะว่าบางคนนอนอยู่ในบ้านอยากเดินอยากก้าวออกจากบ้านจริงๆไม่ได้ติดเตียงนะแต่ว่าอายุมากนะครับพอมีรถวีลแชร์เนี่ย ก็อยากให้ลูกหลานเข็นไปหาเพื่อนบ้างมากๆนะครับแล้วก็เงินต่างๆเหล่านี้ก็ซื้อสิ่งของต่างๆกลับคืนสู่ สัตหีบที่แปลกใจคือที่นี่ของที่นอนลงมากกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ อาจจะ
เซตที่สองนะคะที่จัดเอาไว้ค่ะ ชุดที่สอง สองด้านนะคะทั้งสองฝั่งเลยค่ะกิ่งกาชาดอำเภอสัตหีบทั้งสองฝั่งเลยค่ะ จังหวัด เรียนเชิญเหล่ากาชาดจังหวัด ที่นอนลงเตรียมที่นอนลงถุงยังชีพออกนะคะ เอาผู้แชร์ก่อนนะคะ189นะคะ ไม้เท้า3 อันเจ้าที่เตรียมนะคะ
แต่ต้องจำว่าได้นะ จำว่าได้นะ ต้องปิด